สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้อยู่กับสันต์ซาวด์ ชาแนลครับ อยู่ที่บ้านพักแสงดอกแสงทองฟินแลนด์ครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับผมเมื่อนี้พาทีมงาน ลุยงานแต่เช้าเลยครับ เพราะว่า คำสั่งบอสแพรวให้ ประดับเวทีด้วยฉากครับงวดนี้ครับให้มัน
เอา
อลังการครับผมนี่ครับ ทีมงานเรากำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียมฉาก
ขึ้นปังอ่ะ เนี่ย
โดยอาจารย์ขาวอาจารย์เต๋าครับทีม งานเราเตรียมพร้อม นี่ครับป้ายไฟทีมงานเราก็
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว
ซ่อมครับ
เกียร์ตาย
ลวดกำลังตัดครับน่ะ
นี่เกียร์ตายแล้ว
อ๋อ
บ่ติด
บ่ติดบ่สร้างเข้าไปใส่สร้างเข้าคือสร้างเข้าตื่นแล้วบ่ เอาไป
ออกไปเลยเนี่ยออกไปเลยไปข้างเนี่ย ตีแท้ๆ
นะครับ
นี่เขียว
วันนี้เขาจะเอาฉากมาประดับครับนั่นนะครับกำลังประดับฉาก นะครับ เพิ่น ให้มีพี่เอาเพิ่นว่าให้เอาสุดเทิงข้านได้ว่าสั่น แล้วเพิ่นจะเอาอยู่ข้างล่างมาติดเพิ่นจะเอายังบ่มา ประดับอยู่ข้างล่างว่าสั่น นะครับ
สูง
เพิ่นว่าให้มันติดกับคานเลยปลายมันติดกับคานมา
ไปวะ นี่เหรอ
นั่นละ ให้อยู่จังซั่นล่ะ ถ้าต่อเหล็กเสริมบ่จังได๋ นะครับตื่นแต่เช้าก็ได้เวียกหลายครับ ตื่นสายก็ได้เวียกหน่อย ผมสร้างซ่อม หินแก้วตื่นแล้วบ่ ข้างออก ตอนกลางวันเท่ากับประดับฉากครับ
เบอร์
ประดับฉากแล้วเขาก็ติดระบบไฟมานี่
ตายนี่ไปถอดออกบ่ได้
มาแรงก็จะทดสอบระบบไฟฮะ
เพราะว่าสอดนี่ใส่คานนะ
เฮ้ย เขาถอดมากองไอ้ตัวสายไฟ นั่นละ
สูงแทงขึ้นคานไปเลย
อันนั้นสายไฟสายบ้านนารุดอ่ะ จักสายใดเป็นสายใดเลย
สองอัน ว่าสอดมัดนี่แล้วโก
เออไอ้มันถอดออกอยู่
ว่าสอดเขา
ถอดเขาถอดออกหมดแล้ว สายไล่เครื่องเสียงจะไปเก็บแต่สายไฟนะ
ผ่านก็สีนี่ อยู่ได้
บ่
ยับมาก็สีนี่ดีอยู่ได้
บ่ไปยังดอกไอ้เขาเอาติดฉากโดดแล้วเต้าคันตัวได้บ้างก็ทั้งเสียไฟใส่นะ
มันยกขึ้นอีกก็ได้
ติด
สอดนี่พอดีแล้ว
เอาซ้ำมามัดได้เด้อ ครับทีมงานเรากำลังประดับฉากครับ ให้ดูสวยงาม
นี่บ่
พ่นละโอ้ยแก้วเลย
อย่างนี้บ่
โอ้ยเฮงดีแล้วนะ
นี่มันได้วางกับเขาเลยไม่แปลกับเขาไง
พอได้ยึดใส่หันมันพอดีเนาะ เขาก็ได้มัดแต่มันก็แข็งแรงตัวละเพราะว่า ก็ดูดีเลย แก้วเลยมันก็ถือว่าบางจอปานไหน แน่มากมันบ่บางจอแห้ง สวยงามครับสวยงาม
นี่เลยหาเหล็กมาจับข้างแล้วมันขึ้น จ้างเขาบ่มายืนจับออก
เฮ็ดสมุกนี่
นั่นบ่ อ้าว
เด็กก็บ่ได้ใช้งานซ้ำ
เอาสีดำใส่แล้วเนาะ
เอาดีเฮ็ดพัง <laughs> มือเบียดอยู่
เจ้าจานขาวเขาเจ้าเด้อ
เอาแม่ล่ะ
เอาหยังล่ะ
ป้าบาท
เอาเต้าไอ้เพิ่นแน่เต้ากากบาทนั่งอยู่นั่น
นี่บ่
นั่นน่ะเสียบลงไปเด้อ
สูงกว่า
จังบายลองเบิ่ง ฮะ เพราะว่า มันตีมันเสียบลงเด็กใหญ่บ่ได้นะ สูงบ่ครับ
โอ้ย โอ้ย
ครับ
เสียบแมวมาเมื่อกูเดียวว่าแล้วอยู่
กำลังปรับฉาก มันสวยงามกว่าเก่าครับ และเพื่อความอลังการ มันแปลกใหม่ทุกรอบทุกรอบ จานขาวนี่ผ้าเขาตื่นแต่เช้าได้ว่าสันฟ้าว่าสันยานบ่แล้วว่าสัน
โอ้
ผู้ดีมื้อนี้ได้โอกาสเฮ็ดเพราะว่า
แน่แล้วนี่
ที่ว่าเพิ่นก็ไปรับ งานอยู่กาชาดครับไปงานครับ มีงานวันนี้อยู่ที่งานกาชาด กาฬสินธุ์ครับผม ตอนเที่ยงวันเฮากะ
เขา
บ่ได้ไปครับเพราะว่าผมบ่ได้ใส่เครื่องเสียงครับใส่เวทีกลาง ก็เลย มาปรับฉากปรับไฟ ครับนี่ครับโดยอาจารย์ขาว
มา มีหูอยู่
โอ้ใส่แล้วก็ดูดีกว่าเก่าเลย
มาทำไร
ว่าก็เสียบก็แล้ว
เจาะเจาะเจาะเอากรรไกรเจาะเอาเด็กเด็กก็เสียบเด็กท่อนอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวคุยต่อ เดี๋ยวมาอีกก็
เด็กหน่อยเด็กใหญ่
ให้หน่อยเดี๋ยว
เด็กหน่อยซะหน่อยเสียงไปครับ โอ้จานขาวขยันดีเนาะ
มาใกล้กาบาทเนี่ย
พระกากบาลเสียบ่ได้ได้อาจารย์ขาวมันสูง
เอายัง
เอาเด็กเศษนี่เด้
กาบาทหัก
กากบาลหักนี่บ่
หาให้ใหม่ได้อยู่
หักไหมบ่
นี่เด้ข้างล่างนี่มีหรอกเด็ก
ใส่ไปที่เฮานี่ เบิดหลักเด็ก ยาวตัดสั้นต่อ
นั่นตัวนี้นะ
มันยาวหลายก็ตัดนี่เลยตัวนี้มันยังใส่ได้อยู่บ่นี่ นี่บ้าง ยาวตัดสั้นต่อมามึง แล้วต้นนั้นได้เป็นบ่ครับเต๋า
นี่
ได้ได้เอากากว่าเอ้เดี๋ยวไม่กลัวมากเลยนี่ ได้บ่ ดูตรงปะ
นี่นะจาน
พอดีเนาะ
จานหนูนะจาน
ถึงมาหน้าซอยกันครับ
เอ๊ะเลือดก้อนเลย
อะไร
ว่าจะขันย่างเจ็บปวด
<laughs>
อ่า
หรือแนวนี้
ครับประดับฉากแล้วเราก็ เอาไฟมาติดตั้งครับ ครับติดตั้งไฟ
เอาจะไป
ไปฝั่งโน้นสี่ตัวอยู่
ที่มากำลังเตรียมไฟ พอดีมื้อนี้เขาบ่ได้ซ้อมก็สิทำสิ้นไฟครับคืนนี้ครับ อาจารย์ตาวาขัน บ่แล้วบ่เศร้า จนสว่างหมดนะครับ นี่ครับ กำลังเตรียมเอาข้าน้องมาติดตั้งระบบไฟ แสงสีห้องร่างกายแน่นอนงวดนี่ ต้องเฮ็ดให้มันร่างการทุกรอบทุกรอบครับ นี่ครับ โดยอาจารย์ขาวครับ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอาจารย์ขาวลังเอาไว้ก่อนเอาลังนอกข้างในมาก่อนครับอาจารย์ขาว อันนั้นไป ครับเจ้าห้ออาจารย์ขาวเฮา ผมก็ขอถ่ายคลิปจัก10 นาทีกันนะครับแล้วก็ไปเฮ็ดซอยเขาครับ แต่อาจารย์ขาวหายว่าโอ้ยถ่ายแต่คลิปนั่นบ่มาซอยกันบ่ นะครับ
ยกรถ
ยกเอา
ยกอันนี้ก็ได้
เอ้ยยกเอาตลอดไปกันเลยหรอครับอาจารย์ขาวเขากะดังมาเลย
ไม่ ไม่
ยกไปยกกลับ
อยากเฮ็ดตัว
ครับครับบ่แม่นโอ้อาจารย์ขาวว่ายกไปก็มากันเลยเนาะ วันนี้บ่มีเวียกหรอกว่าซั่น วันนี้ทีมงานกันบ่แล้วเขาก็บ่เศร้าว่าซั่น
เจ้าเรือแล้วนิ้วเขา
เศร้าบ่เศร้ากันจังเศร้าเด้อเฮ็ด แล้วนี่ฟ้าเศร้ากินข้าวกันจังเฮ็ดใหม่
ตัวหามลงเหรอ
เพิ่นว่าขนหลอดไฟลงก่อนเพิ่นว่าก็สิหามา
โอ้ยบ่ได้ยกแก้วคือบ่นะ
แม่นโอ้ย
ตายละ
เจ้าทีมงานเฮาเจ้าเด้อ นะครับฝ้าวเฮ็ดแตะเช้าครับคันมันแดดมาแห้งๆเขาก็สิพากันเช้าครับ พักผ่อน แดด บางๆลงก็จังสิเฮ็ดต่อ
เบาลงไป
พี่ยกไปบอกยกไปยกกลับบอก สมองไอ้รับความจริงไม่ได้
ครับขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลในเด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขาวในเด้อครับ อ้าวคลิปนี้ของไว้ซ้ำนี่ครับไปเฮ็ดเวียกซอยครับจงครับสวัสดีครับ